เลย
ก็นี่ไงก่อนเนี่ย
เพิ่งกดเนี่ยเพิ่งกดนี่เอง
ไป
เดี๋ยวไหน EP สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับก่อน
เราวันนี้ก็อยู่กับเรา
<laughs>
ไม่ได้มึงต้องถ่ายแบบตัดต่อถ่ายตรงไหนที่ว่ามันไม่ได้ก็ไม่ต้องถ่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับยัง <laughs> ไม่แนะนำตัวเองเลยอ่ะแล้วเขาจะรู้ไหม อ่า
แพ้ติด
โอ้ยนี่ไงเขามาตามจับใครเรียกประยุทธ์ <laughs> หนีไปไหนอ่ะ นี่
ปลาด้วย
เขา ไหนไหนไหนครับไหนครับ
มามาจะ นี่มีปลาด้วยนะฮะ
อ๋อ
มันเป็นปลาอะไรเหรอครับ
ปลานิลครับปลานิล
ไม่ใช่ปลานั่นใช่ไหม อย่าทำโทรศัพท์ตกนะเสือด้วย
<laughs>
ไปนะ
ไปแล้ว
ไปนะครับ
เอาเจ๊ไปไหนอ่ะ
อาจจะเอา3 EP ไม่ก็2 EP นะคะทุกคน แชร์เปิด ไปนะตามมา
เจ้าตักสิน ใช่ป่ะ ใช่บางกุ้ง
ไหว้พระกัน
ไม่บอกเลยอะไม่บอกรายการเลยถ่ายอย่างเดียวตายแล้ว บอกเราจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
เราก็จะไปไหว้พระกันนะ
อ๋อ
พูดไง ปกติไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ไง ปกติเราจะคิดเกม ใส่ด้วยกัน
ไงตากล้องให้ลูกผม
เอาถือดอกไม้มาดิ
ไหว้ไหมพระเจ้าตากหรือจะไปไหว้พระ
เอาไปเจ้าตากดิ
ไปหาที่นั่งก่อนเลย ใส่อะไรอ่ะ ไปลูกชายตามมา
โอ้โห พี่ชายไปทางนี้ดิ
เดี๋ยวเราจะแยกกันก่อนนะ แยกแล้ว ก็ตอนแรกมันหนาวอ่ะ
น้องไอ้ผู้อ่ะ
ของครูลูก หนูให้ตังค์
ว่ายไหนอ่ะ
ไว้นี่ก็ได้ไว้นู่นก็ได้เหมือนกัน ถ้าทำไว้ตรงนี้จะได้จุดธูป
หรือจะไหว้นี่อ่ะไหว้เจ้าตากสินอ่ะ
เหมือนกันตรงนั้นเป็นพระไปไหว้พระเจ้าตากก็ได้ เธอจะไหว้พระเจ้าตาก พระนี่เขาไม่ให้จุดธูปยกมือไหว้อย่างเดียว
ข้างนอกว่าข้างในเข้าไปดู
ไปไหว้พระเจ้าตาก
ไป
ไปนะแล้วเราก็จะไปไหว้พระกันนะ เดี๋ยวให้ตากล้องไหว้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยไหว้ตาม โอเคไหมตากล้อง
ครับผม อ๋อ
ไปให้ตากล้องไหว้ก่อนเลย นะฮะ
อ้าวใช่ดีกว่าแล้วไปนู่น
อันเนี้ยไหว้พระที่โบสถ์
ไปทางที่โบสถ์นู่นไป
เอ้าไม่ได้เหรอ
น้ำก็มีให้ดื่มกันนะครับดื่มได้นะครับดื่มฟรี
ไปนะฮะ
แต่ผมจะไม่เย็นเจี๊ยบเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเช้านี้ผมไม่ได้แข่งประเทศ
ไปนะ เราก็มาถึงกันที เพราะว่า
วางกล้องกันเถอะเราอ่ะ
พอเสร็จผมก็จะไปกินข้าว แล้วก็ปิดคลิป
เก็บโทรศัพท์ก่อน
เปิดคลิปแล้วก็จะจบ EP ที่ 2เลยแล้วกัน